วันนี้เป็นวันเกิดของลูกค้าที่น่ารักของเรานะคะ เราก็เลยเตรียมพร้อมนะคะ มากันทั้งทีมงาน จอดรถเรียบร้อยแล้วก็หวังจะได้เซอร์ไพรส์ลูกค้ากลับโดนลูกค้าเซอร์ไพรส์กลับนะคะ
ลูกค้าออกมาแบบว่า เราไม่รู้ว่าลูกค้าออกมาจากตรงไหน
ลูกค้าเดินออกมาช่องไหนก็ไม่รู้ เดินมาหาเราตอนไหนเราก็ไม่รู้เลย ไหนๆก็รู้แล้วว่าเรามาทำอะไร เริ่มเลยแล้วกันนะ แก๊งจุดเทียนเราก็มานะคะ เพื่อนก็ห่วง ห่วงว่าจะไม่ขาว ห่วงจะไม่หล่อ ถ่ายแค่พุงค่ะ
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม
ขอให้ร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนตลอดปีตลอดไปนะคะ ลูกค้าของเราน่ารักมากๆ ขอบพระคุณที่ไว้วางใจให้อีซูซุสุวรรณภูมิได้ดูแลนะคะ ส่งมอบความสุขเรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีค่ะ